102
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปลอง i8 ดิพี่แต่มันยังปรับไม่เสร็จนะพี่รถทุกคันเลย
ได้เลขอะไรเลย
1024
ปืนขยับมา35
กล้องตีหมดเหรอ
ไม่ ยังเหลืออยู่พี่ในบ้านเล็กก็มีพี่บ้านเล็กก็มี ยังพออยู่พี่กล่องตีไม่เป็นไรครับ
เบเบมี900กล่องตีมี20,000
ต่อ
ฮัลโหลครับ มีเกาะขายให้ผมไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
500ตัว
ไม่มีเลยครับ
สาวแยกได้เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยซื้อพี่ตอนเลยครับ
อยากได้สัก500ตัวครับ
เอาไปเลยก็ได้500เอง
เราก็หาทำอะไร
มีตัวไหนให้มาคืนโอเคปะ
เย้เจ๊ไม่ support
เหลือเท่าไหร่
เอามาพอแล้วพี่พอแล้ว
แล้วพลูโตเนียมอ่ะ
พลูโตเนียมก็ขาดพี่หมดละหมดตู้บ้านหมดเกลี้ยงเลยพลูโตเนียม
พลูโตเนียมมีอยู่400อ่ะเลขอะไร
1024 gold silver ใช้เยอะ
เอาไปหมดเลย400
กันแตกกันเลย
กันแตก gold silver กันแตก
กันโอ้มันกันแตกมันมี700แต่มันได้ทีละ10สอเลขอะไร
เลข1083ครับ
เนาะพี่เวทนานะสอก็ทำ MD ล้าวมากี่รอบแล้วเนาะนะ
เก็บกอก่อนดิ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
เลขอะไรนะ1083ถูกไหม
ใช่ครับ ขอบคุณครับเสี่ย
แต่น้าก็ทำแก๊ง MD ล้าวมาหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ย รู้สึกเหมือนได้ยินข่าวเข้าหูเหมือนเงินหายยังไงไม่รู้เลย เหมือนได้เงินหายเนี่ย
ว่าแต่ตอนนี้สอบมีกี่คนแล้วครับเนี่ยในสล็อต
โอ้ยในสล็อตตามสภาเหรอครับ
ใช่ครับใช่
เอาเหรอครับอันนี้ชื่อไซย่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ครับใช่ครับใช่ใช่ว่าไงครับ
ที่คุยกันเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คือผมจะบอกอย่างนี้เมื่อกี้น้องผมมันเพิ่งบอกอ่ะพี่บอสอ่ะก่อนแกไปพักอ่ะแกดันไปดิวเล่นกับ RR ไว้ครับ
อ๋อดิวเล่นกับ RR ไว้
ไม่เกิน25แกดิวกับ RR ไว้เพราะว่าแก๊งผมไปซื้อเงินทองกับ RR มาแล้วเขาบอกว่าอยากจะขายให้แต่ต้องเล่นกับเขาแบบ50ใบ40ใบเงี้ย ใช่ใช่เลยโทรมาบอก
ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวหลัง
เดี๋ยวของเราหลังสี่
ได้ครับได้
ไม่มีปัญหาครับ
รู้เรื่องครับรู้เรื่องโอเคครับขอบคุณครับ
ไวทองแล้ว
อ๋อยังไม่มีครับ
ผมว่าน่าจะใกล้มีกับเชิ้ตดำอยู่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไปตีเลยเชิ้ตดำ
510ตัว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ครับไม่เป็นไร gold silver หรอ silver มี2,000โกมี26เอาไป แต่งมันไม่กี่บาทเองไม่ใช่หรอ เรื่องอะไร
8-9 หมื่นแสนหนึ่ง
2 4
แพลตินัมมีอยู่ 2,000 อะได้ใช้ไหม
ได้ใช้พี่
emerald มีอยู่ 70,000
emerald
เปิดมาเอ้ยไม่ใช่ 70,000 ดิ 7,000 7,000 เหลือ 7,000 เพราะว่าให้ไปแล้ว
ทำ EMP ได้
พวกเหล็ก
ใครไม่มี skin ปืนบ้างตรงเนี้ย
ผม
ไม่มีผมไม่มี
เลข
เหลืออยู่อันนึงอะ
6699
ปังชูกันดิใครไม่มีเลยอะ
ผมไม่มีเลยสัก skin เลยเนี่ยพี่
ปืนห้าไม่มี skin ไง
ปืนห้าจะใส่ skin ทำไมให้เขารู้ดิว่าเป็นปืนห้า
ไม่ก็ตอนแรกพี่
แปะข้าวนี้กับพี่แปะข้าวนี้กับพี่เป็นเรื่องอะไร
ตองเก้าพี่999
แปะนี้กับพี่ไป
โอ้สุดยอดขอบคุณครับพี่ชาย
แปะเรื่องอะไรนะ
699ครับ
พี่ไปลองใส่ดิ
ตอนนี้มันเหลืออันเท่าไหร่น้อง
ใส่ FC
skin ปืนเหรอ
skin ปืนใส่ไงอ่ะ
10กว่า M 10กว่า
เรื่องอะไรไปเรื่องอะไร
699ครับ
พี่ต๊อดเห็นเขาบอกด้วยนะพี่เร็วๆนี้ประมูลจะมาแต่ไม่รู้ประมูลส่วนตัวมาด้วยหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
กดเปลี่ยน skin ไงอ่ะ
เก็บ
ครับ
ไอ้คนคิ้วขวาตรงปืนอ่ะ
เก็บต่อ
อุ้ยพี่แป๊กกินละตีอะไรอ่ะพี่ชาย
อุ้ยมาเชเลยละมาเชห้า
ไหนเอาไปเยอะๆเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
200 อันเท่าไหร่ละให้ไปเท่าไหร่ละ
160
อิ่มเลยดิอิ่มเลยดิพี่แป๊ะ
อ่ะ200
ถ้าเดี๋ยวกูไปบ้านทำของ
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย
silver stone มีตอนที่ขาด silver stone
เรื่องอะไรนะหลุยเรื่องอะไร
1024
silver มัน give ได้ทีเท่าไหร่วะ
50
ทีละ50พี่ silver gold ยกเว้น copper 200มั้ง
ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ผมก็นั่นแหละ
copper ไม่มี copper stone ไม่มีเลย
พี่แป๊ะตีติดปืน5สิดวงอย่างหมา
คนขยันนะเนาะ
แดงเดือดอิสไมสวัสดีครับพี่ตอ
สวัสดีน้องได้ข่าวว่า ไปอีกเมืองเลยเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นพี่ตอดเอามันนี้พี่ตอดเอามันนี้พี่เอามันนี้เอามันนี้เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยมึงเอามาเนี่ยมึงเอามาเนี่ยเอาหนัดซวยพี่กูดูอยู่ตลอดด้วยยังไงมึงเถียงเหรอมึงเถียงเหรอกูถาม
ไม่ผมอยู่ในแก๊งหน้าอ้าวครับ
แทนที่จะช่วย
ไม่แต่พี่กูบอกว่าให้เล่นเมืองเดียวมึงเถียงทำคุยอะไรวะ
อยู่ครับผมอยู่
สุดดำเมืองโฮปเย่
อะไรครับอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
มันก็ไม่ค่อย
เขาให้เล่นเมืองเดียวไอ้เหี้ยนี่เถียงคำไม่ตบฟากเดี๋ยวก็เตะ
ครับ
เฮ้ยมึงเอาหน้ามานี่ดิเดี๋ยวกูตบเช็ดตีนเลย
ไม่ไปไหนนะครับ
จริงว่าเรามีตอนนี้เราต้องไปรับโก
ไม่แล้วพี่ต๊อบช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างเลยเหรอหรือว่าว่างเข้ามาเล่นสตอรี่อะไรไหมพี่
เนี่ยพี่เมื่อไหร่จะกลับมาเล่น story
อะไรเรียกอะไร
เข้ามาเล่น story อะไร
552เพื่อน
เข้ามาเล่น story เหรอเดี๋ยว
552
พี่ขอเคลียร์ตรงนั้นก่อนมันจะไม่ต้องย้ายไป
ได้ พี่เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจ
ย้ายมา เด็กมันจะไม่ต้องถามว่าไอ้พี่จะเข้าตอนไหนโอ้ FiveM อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
ไม่ผมกะแบบปล่อยเลยพี่ถ้าทำไม่เล่นอะไรพี่ไปเลยเปื่อยเลยแต่มี
ว่าแบบ
story ก็เข้ามาเล่นอย่างเดียวพี่
แต่ ตรงๆอ่ะแบบน้องๆมันอยากให้พี่แบบเข้ามาเล่นสักรอบนึงไงเพราะแบบว่าอยาก
เป็นกำลังใจ
น้องมันอยากให้พี่เห็นแบบการเล่นของชุดใหม่ด้วยไงพี่ถ้าพูดตรงๆอะ
ได้ ได้
ใช่ใช่
ดู
แค่เล่นลี่อะพี่แค่เล่นลี่แค่เล่นลี่พี่แค่เล่นลี่เลย
ปกติพี่ไม่ต้องอันนี้เลยไม่ต้องอะไรเลยปล่อยให้หลุย run มันไปเองเลย
เสียงเพิ่งตื่นเลยลุง
แค่แบบว่าเข้ามาเป็นขวัญและกำลังใจน้องก็โอ้ลุกสู้เลยอะ
มีใครเอาอันนี้ป่ะแพลตตินัมป่ะ
เอาพี่เอา552ครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่
เอาแพลตินัมผมเอา552ครับพี่
ของผม699
พี่แป๊ะขอเถอะพี่ได้เวเบไปตั้ง200พี่ชาย
ไม่อยากตีบวกไงเผื่อได้
โอ้ยไป200
โอ้200 นะ
ดินโห
ไม่ใช่
นะ200เลยนะนะเม็ด240,000นะ
พี่ตอนก็บินหลายหลายหมื่น
โอ้นะ
ไอ้แป๊ะ200อันเลยเหรอไอ้แป๊ะ
240,000นะนะ
แต่พี่แป๊ะหมอนะ
ไอ้บัตรเลขอะไร
เลข1163ครับลุง
48 ล้านเลยนะนะที่น้าได้ไปอ่ะ
โอ้ย
ใช่เหรอ48 ล้านเลย
รออะไรอ่ะพี่ก็มันเม็ด240,000พี่200เม็ดอ่ะ
พี่ต๊อดโอ้
โอ้พี่ต๊อดสักหน่อยนึงพี่
ครับแบ่งกัน
โอ้ย ครับ
ขอโอ้ยอยากได้มากครับพี่
แบ่งกัน
552ครับพี่552ครับหิวเลยแหละช็อตเนี้ย
37ครับพี่แบ่งกันหน่อยเลย
กูหิวเลยแหละ
ได้10 เมตรได้ไหม
เลข
เฮ้ย
552แล้วก็ไอ้โอเลขอะไร
637พี่
เอาไว้ใช้
ขอเพชรหน่อยเอ้ยขอแพลตินัมหน่อยได้ไหมพี่อยากได้แพลตินัม
หมดแล้วเหลืออยู่39 เมตร
อ๋อโอเคพี่ชาย
แพลตินัมมีอยู่2,000
เอาพี่เอา552ครับพี่ชายอุ้ยมาเชียร์บวกต้องมาละ
เอาอีกคนละ50 เมตรเลขอะไรอีกไอ้หลุยเลขอะไร
หา skin สนับต่อยดีกว่าเว้ย
แพลตินัมเลขอะไรหลุย
124
ต่อเลย
699ครับพี่ตีปืน7เลยละ
พี่ต๊อพอมีเพชรเจรไนไอ้บาเรียวไหมพี่
เลขอะไรอีกขยาวอีกแพลตินัมไว้
999พี่999
ไอ้อูมีเพชรปะจะเจรไนเนี่ยเจรไนบาเรียว
มีแต่เจดอ่ะ
อ่ะต่อเลยเอาอีกแพลตินัมต้องใช้ไหมไม่มีแล้วเนาะ
มันไว้ตีบัตรประกันได้นะ
ถ้าเหลือแล้วก็ถ้าไอ้บอยหลุยมาก็ได้ถ้าขาดเลยอ่ะใช่อ่ะนี่ไอ้กูมีเหรียญนี้อยู่ไอ้เหรียญไอ้
เขามีของเยอะ
ใครเอาเหรียญนะใครจะถือเหรียญไว้อะ
หลัง
ให้ใจเลยพี่ไอเหรียญ
เหรียญแดงเหรียญ
กระเป๋า 552ครับพี่
เหรียญเออ
มีอยู่99เหรียญแล้วก็เหรียญ
ยางพี่ตอนเหล็ก
2อะไรนะเอาอะไรนะน้อง
เหล็กหลุดหมดอย่างพี่เหล็ก
พี่ต่อให้ไหม
เหล็กไม่มีว่ะเหล็กไม่มีมีแต่ copper 70,000
อีก29ที่คนยังไม่ให้
แต่แพ็คไปแล้วให้ใครไปไม่รู้ ไม่มีแล้ว มีกระสุนอยู่13,000
อุ้ม
กล่องตีมี
29
กระสุนพี่ตอนรีแล้วใช้
22,000
ขอหน่อย
เกือบ 3,000
ใครยังไม่ให้
ตอนนี้ปืนเกือบ
พี่เก็บไว้ในบ้านไปเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะพี่เอาไปในบ้านไปไม่รู้เท่าไหร่
กว่าแม็กอะ
เหลือในบ้านเท่าไหร่
พันกว่าแม็ก
ฮะ
2,000เองพี่2,000ต้นๆพี่2,000นิด
พันอะไร2,000
ปืนมันจะ40กระบอก
ๆปืนมันเยอะด้วยพี่มัน
เราใช้ไปแค่
35บวก
ไม่ใช่หรอ
ได้ให้ใครมาขนนะไอ้เหี้ย
ผมก็ได้พี่ผมก็ได้ผมขนเองพี่
3,000
เอางี้ได้ป่ะ
เหลืออยู่1,900
เอาอย่างนี้ได้ป่ะไอ้เหี้ยแบบเทรดกับนายกแล้วจ่ายกับนายกได้บ้างแล้วก็แบบให้เขาดึงออกมาจากตู้อ่ะแล้ว
เขาไม่รู้จะจ่าย
ไม่น่ามีพี่แต่ว่าต้องเสนอ
เออไม่งั้นเนี่ยเทรดตาแตกอะเพราะตาแตกมันไม่น้อย
เอางี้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 มานี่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 
พี่ตอนร่างขยันมาเทรดก็ได้
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ใคร
ร่างขยัน
มีใคร stream
มีพี่ผมพี่คุยเลย
ปิดแป๊บนึงเลย
พี่เสียกันกูพี่เสียกัน
แล้วแตกใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะมัน
อ้าวเวทถือ
กินได้ทีละ10ไอ้เหี้ยงงว่ะ
รออะไรขอมา
น้อง
1024ไข่มุกเอาไอเบไปแลกไข่มุกมาขายออฟซิเดียน
เอาหลานพี่ตอนเนี่ย
พี่ตอเพชรเหลือไหมพี่
ไม่มีเลยครับพวกเพชรเจ็ด
โอเคครับพี่
เบจาก800หมดเกลี้ยงอ่ะขายตีปืนให้เพื่อนแบบไปเบไข่มุกลืม
มันตีกับใครต่ออะไอ้ปืนหลักอ่ะปืนหลักมีใครมั่งวะไอ้เมอร์ใครวะไอ้เมอร์เจอใครอีกเอาปืนหลักก่อนเลยให้มันถึงบวกสี่อะ
ไอพอดไอพอดมันติดแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เอ้าไอ้เหี้ยแสดงว่าหลอกกู
ไอ้พอสมีใครมั่งวะปืนหลักอ่ะไอ้พอสไอ้เมอร์ไอ้เจิร์กไอ้เต๋า
พอยังไม่ติดนะ
พอยังไม่ติดพอยังไม่ติด
แต่หน้า
พอยังไม่ติด
ให้พอดก่อนอะ
ไม่แต่ถ้ากูพูดถึงอะปืนอะไอพอสอะแม่นเล่นก็แม่นมันยังไม่ติดบวกสี่เลยนะมันตีไปเป็นร้อยทีแล้วมันตีเองอะ
ใช่ใช่ไอพอดน้องตีมันก่อน
อยู่ที่จังหวะหยอดวันละ2-3 ทีก็ได้ถ้าไม่ติด
ใช่ไอพอสอะมันหยอดมาแล้ว
หรือค่อยมาจากการเอาเองนะจะหมดแล้ว obsidian เหลือ75พลูโตเนียมเหลือ18เกาะเหลือ3,400กระสุน13,000 7,600ทอง2,600
ก่อนเราเยอะอยู่พี่ผมยังไม่ได้ไปแลกของด้วยพี่
copper อะไรเงี้ย
กล่องตีกล่องตีพี่อะไร
เหลือ20,000อะ22,000อะเอาไปเลย
copper อะไรพวกนี้มีอยู่พี่ในตู้บ้านให้น้องมันไปฟาร์มกันมามี70,000
เลขอะไรเลขอะไร
1024
4
กระสุนแจก
กล่องตีตอนนี้เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเข้าตู้บ้านเล็กพี่ต๊อดบอกแล้ว
หมื่นนึงขายไม่ออกพี่
เอาเข้าบ้านเล็กพี่ต๊อดบอกพิมพ์มาส่วนตัวแล้วพี่ต๊อดบอกว่ามันเอาไปใช้ยิงกันมั่วเดี๋ยวเขาเอายัดเข้าบ้านเล็ก
ถ้าผู้เล่นใหม่มาเยอะๆนะจะแพงแต่ถ้าผู้เล่นใหม่มันไม่มีมันก็แบบ
15,000กระสุนอะ
เอาขายนะครับเรื่อง AED เป็นไงบ้างครับ
เบิกให้
สวัสดีครับ AED เป็นไงบ้าง
AED ขาดครับพี่
ขาดเยอะมากพี่ AED อ่ะ
ไม่ช่วยกันทำ
มันแคปมันมีพี่แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำพี่เดี๋ยวจะทำแล้วพี่ทำสักประมาณ 3,000 อันพี่
พี่1024
เออต้องทำทิ้งเอาไว้
ได้ครับพี่เดี๋ยว
เก็บแค่แคปก็ได้
มีพี่ผมเรียกใช้น้องๆเก็บอยู่พี่
เหมือนเป็นงานแก๊งอะเอามาส่งซื้อมาส่งเล่นเล่นด้วยกันไง ปะ แค่นี้วะ